รองเท้าไม่ใส่ไม่มีแรงเดินเลย
ไม่ต้องเดิน
อือหือคือลือคือลือ
ขี้ยังลบแอบไว้ตรงนี้เดี๋ยวเลอะพื้น
ถ้าผมซักถุงเท้านะผมก็จะยิงประตูไม่เข้า
โอ้โหเกือบเข้านุ่ย
เนี่ยพอแกะปุ๊บดูนี่
เท่ดีจริงๆเลย
เท่อะรุ่นน้อง
อ้าวเฮ้ยผมยังไม่พูดอะไรเลย
รำคาญความเท่
ฉันเร็วผีมาแล้ว ยูมิมันขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันต้องขนาดนั้นสิ
เออฉันถามว่าขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยขนาดนั้น
เออ
รองเท้าไม่ใส่ไม่มีแรงเดินเลย
ไม่ต้องเดิน
อย่าให้สามตัวป่วนมาว่าเราได้นะว่ารองเท้าไม่เงา
จะเอาเงาขนาดไหนเนี่ยส่องหน้าได้แล้วเนี่ย
ถุงเท้าเป็นไง
ขาวใส
ปะนั่งขัดต่ออย่าให้ใครเขามาว่าเราได้
โอ้เตะบอลมาเหนื่อยๆร้อนดีจริงๆเฮ้ยรุ่นพี่ฝากที
กินอะไร โอ้โหถุงเท้าไม่ได้ซักมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถือว่าแรงมากเลยนะครับเนี่ยคำพูดเนี่ยใช่บอกไปกี่ว่าซัก
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่เปลี่ยนคู่อะ
เพราะอะไร
ถ้าผมซักถุงเท้านะความเก่งของผมก็จะออกไปถ้าผมซักถุงเท้านะผมก็จะยิงประตูไม่เข้า
โอ้โหเกือบเข้านุ่ย
ใช่นักฟุตบอลระดับโลกเขาก็ทำแบบนั้นกัน
บอกตรงๆว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมพวกเธอ รับไม่ได้อย่างยิ่ง
ไปเลยขึ้นไปเลย
เขาเรียกกลิ่นเซียนกลิ่นของประสบการณ์
โอ้โหไม่ใช่กลิ่นเซียนนะดิกลิ่นโสโครกขึ้นไป กลิ่น เฮ้ยเหยียบขี้หมามาด้วยเหรอ
เออเฉลิมนิดหน่อย
รับไม่ได้
ธรรมดานะรุ่นพี่คนสวยก็ต้องมีคนซื้อดอกไม้มาให้
หนูเห็นครูซื้อหน้าโรงเรียน
เอ้ยตอนไหนมั่ว
เฮ้ยอย่ามาเบียด
โอ้ยนี่มันที่ประจำของพวกฉัน
วันนี้อ่ะดีกันแป๊บหนึ่งนะยายสุกี้น้ำยายสุกี้แห้ง
เฮ้ย
โอ้ยเจอกันไม่ได้เลยนะคะสองแก๊งเนี้ยเป็นอะไรกันนักกันหนา
กินเสร็จอะทิ้งด้วยนะเว้ยมันสกปรก
บอกตัวเองเถอะ
ฉันน่ะเป็นคนสะอาดเนี่ยพอแกะปุ๊บดูนี่
ของฉันน่ะนะ พอกินเสร็จ แล้วมือเลอะก็เช็ด หยอกหยอกไงหยอกแก๊งเราจะได้ดีกัน
กินตรงนี้ได้นะคะ แต่อย่าทำเลอะเทอะห้องพักครู
พอเรากินกล้วยหมดปุ๊บเราก็ทิ้งเปลือกปั๊บ เข้าถังพอดีเป๊ะเหมือนตัดต่อ
ไม่มีทิชชู่เช็ดมือ
ก็ไปล้างมือในห้องน้ำสิจ้า
เออ เป็นความคิดที่ดี
โอ้ยอิ่มอย่างแรง
เฮ้ยรุ่นพี่ทำงี้เหรอ
จ้า รุ่นน้องทำให้มันมีสไตล์นะ
ครับ
ครับ
เฮ้ยชายกินดิซื้อมาให้
โอ้ย เราซื้อ
โอ้ มา อือหือคือลือคือลือ
เจ้านี่อะไรอีกแล้ว ปาใส่หัวชายทำไม
ฝากทิ้งไว้ไม่ใช่ปลาอย่าเข้าใจผิด กินก็ไม่ได้อย่าลีลาแต่ก็หมด อ๋อได้ดิอย่างนี้ เฮ้ยเปลือกขนมหายไปไหนอะไม่ลงถังขยะ
หัวชายนี่ไง
อ้าว
เอ้ยทิ้งขยะให้ลงถังด้วย
เฮ้ยแล้วตัวเองอะ
เออเดี๋ยวเก็บทีเดียว
เฮ้ยทำไมไม่ลงถังสักทีอะ
โอ้โห เต็มพื้นไปหมดเลย ทำไมไม่ทิ้งลงถังล่ะคะ โอ้โห
ยังไม่อิ่มเลยไม่มีของหวานมาล้างปาก
โบจังนี่โต๊ะครูลูก
โต๊ะใครก็นั่งได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อโอเคโอเคให้นั่ง แล้วกินทำไมไม่ทิ้งถังขยะมันสกปรกอีสกปรก
ไม่มีที่บ้านไม่เลี้ยงเด็กทารก
หูตึงซะด้วย
ไม่กินตำลึงค่ะ
ก็บอกหูตึงหูตึงใครเขาจะกินตำลึงล่ะ
ไม่กินมาแล้วหรอกมันขม
งั้นก็ตื่น นี่มันโต๊ะครูค่ะ กินแล้วก็ไม่ทิ้งสกปรก
ว้ายนี่หลับไปโต๊ะไหนเนี่ยโอ้โหแล้วใครกินสกปรกจริงเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งให้นะคะหุยกี้จังกินแล้วไม่เก็บเหม็นโต๊ะครู
มีหน้าไปโทษเพื่อนอีก ดีๆทั้งนั้นเด็กโรงเรียนนี้ เก็บขยะที่พื้นไปด้วย
หุยความสะอาดไม่ได้เลยน้องๆ
อ้าวเธอโบจัง
ไม่สวยเลยลบดีกว่า
คนไม่สวยวาดอะไรก็ไม่สวย
ใช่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 หน่อยแน่ ทำไมหน้าเราแปลกๆเฮ้ยหรือว่าตัวจริงหน้าแปลกๆเออไม่หรอกเราออกจะสวยลบดีกว่า ไม่เอาไม่เอาลบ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  ขี้ยังลบแอบไว้ตรงนี้เดี๋ยวเลอะพื้น ถูกต้องอย่าให้มันตกลงพื้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถูกใจไม่ถูกใจกี้จังต้องสวยกว่านี้
พอยังนอ ใช้ได้แล้ว
น้องน้องไม่คิดจะลบบ้างหรอ
ยังครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะเว้ยอย่าทำห้องสกปรกนะ
เออรู้แล้ว
พูดมากจริงๆเลย
จำไว้นะเบี้ยวจังอยากแข่งอะไรก็แข่งได้แต่ไม่ใช่แข่งวาดรูป
เฮ้ยโบจัง
มันช่างกล้านะไปสั่งสอนเดี๋ยวนี้เอาให้มันเจ็บแสบที่สุด
เฮ้รูปเรามันสวยจริงๆ เอ้ยอย่าเป่ามันสกปรก
ปากดีนักเหรอ
เอ็งอย่ามาลบเลยเรียบร้อย
เท่ดีจริงๆเลย
เท่อะรุ่นน้อง
อ้าวเฮ้ยผมยังไม่พูดอะไรเลย
รำคาญความเท่
โอ้ยเต็มพื้นหมดแล้วสกปรก เฮ้ยอย่ากวนเฮ้ยอย่าปั่นดิ
เฮ้ยไม่ว่าห้องนี้แล้วไม่ว่าห้องอื่น
เฮ้ยแต่เขาสอบห้องนี้นะ
เอองั้นอยู่ต่อ
รุ่นพี่ครับอย่าทำสกปรกนะเวรกวาดห้องผมวันนี้
ไม่สน
คุณทำอะไรผมฮะคุณทำอะไร คุณเป่าซาเคียงรสบุยเลย
โอ้ยโบจังอะไรเนี่ย
พูดมากเจ้านี่
อ้าว
เฮ้ยจัว อยากลุ้นเลยอะ
เช็ดแล้วเช็ดแล้วผีมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะทิชชู่ฉันอย่างเปลืองเลย
เฮ้ยนางเป็ดอย่าเพิ่งขี้งกตอนนี้พื้นต้องสะอาด วิ่งดิวิ่งวิ่ง
เรียบร้อยอย่างนี้
เอ็งเอาน้ำมากินทำไมอ่ะมันตื่นเต้นทำไมเอ็งไม่เต้นล่ะ
ดูอย่างอื่นได้อะอย่างจัวเลยนั่นจัวปะจัว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีนะปิดขวดน้ำแล้วอะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนช่องเรา ตื่นเต้นทีไรหิวน้ำทุกที
เป็นค่าข้าววิ่งแล้ว
ไม่มีแล้วโอ๊ยขอพาหน่อย เดี๋ยวก่อนนะเศร้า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  ไม่ได้เศร้าแบบนั้นหมายถึงเศร้าอ่ะคือหยุด พวกคุณทำไรอ่ะ
เอาก็พื้นมันเปียกไม่มีกระดาษก็เช็ดไปก่อน
ผ้าเช็ดผมของหนูนิดมันสกปรก ตัวเนี้ยตกใจเตะขวดตลอด แล้วใครเป็นคนโยนผ้ามา
เจ้าอ้วน
อ้าวชายส่งผ้ามาให้ทำไมอ่ะ
เอ้าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หน่อยแน่ ไม่ต้องดงต้องดูกันแล้ว ปิด
อ้าว ปิดก็ปิดจ้ะ
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
สะอาด VS สกปรก EP 3
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเตะน้ำหกอยู่เรื่อย
มันจะเปียกคนอื่นเขาเข้าใจไหม
ไม่ได้ทำเว้ย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ